เหมือนปาก เหมือนปากเลย ยุ่งมาก
สวยค่ะ
สวยค่ะ 아, 귀여워. 아! 어머.
이거 짱이야.
어, 이거 맛있다.
이거 맛있어.
아, 맛있다.
멋있어.
와. 대박. 아, 귀여워. 아, 귀여워.
완전 귀엽다. 왜 맵니? 물?
나
안 돼. 안 돼. 그냥 빼달라고.
ซื้ออย่างเดียว 귀여워. 안녕.
안녕.
안녕. 아, 귀여워.
กินได้ไหม
ตรงนี้ไม่มีไส้
อ๋อ
ได้อร่อย
ข้างนอกไม่มีไส้ใช่ปะ อืม เค็มนิดหน่อย
ไส้อร่อย
พึ่งนะ เดี๋ยวไข่อันนั้นร้อนเหรอ
ใช่
อ๋อใส่ตู้เย็นนะ ปะ
อ๋อพอพอ
อืม อืม กดนิดหน่อย
ไม่
โอ้มีสาหร่ายด้วยกินกับสา แค่นี้พอปะ
อ๋อพอพอ
อีกเหรอ
อ่ะ
ว้า พันชั่นช่วยชีวิต ว้า สาหร่ายมยองรัน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เหมือนไข่พะโล้ไทย โลน่าจะอีโก
อืม
ข้าวเหนียวดัง
อันนี้เป็น현미밥
ก่อน
อืม
กินเอาอันนี้ก่อน Thank you เราจะได้กิน
อืมจะเป็น
โอ้ยาวมากตกแก่
ชีสไหม
อืม อืม
ใส่หม้อ
อืม